พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ เนสาสภา ยัตถะนะสันติสันโต สันโตนะเตเยนะวทันติธัมมัง ราคัญจะโทสัญจะปหายะโมหัง ธัมมังวทันตาจะภวันติสันโต เมื่อวานนี้อาตมาภาพก็ได้รับฉลองศรัทธา แอปเปิลไซเดอร์ทั้งสองขวดโดยโยมศิษย์พี่คุณ โยมพงจันทร์ส่งมาถวายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้รับฉลองศรัทธาภัตตาหารเพลประจำวันอาทิตย์ของคุณคามินมีผิวหอม ในวันนี้ เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ความจริงแอปเปิลไซเดอร์ทั้งสองขวดใหญ่นี้ อาตมาก็สั่งก่อนที่โยมศิษย์พี่คุณจะสั่งมาถวาย เนื่องเพราะว่าได้ไปเห็นปัจจัยที่โยมศิษย์พี่คุณถวายเอาไว้ อยู่ในซองจำนวนถึง 2,000 บาท แอปเปิลไซเดอร์ที่ฉันอยู่นั่นก็ใกล้จะหมดแล้ว จึงส่งข้อความไปถึงโยม ศิษย์พี่คุณว่าขออนุญาตโยมศิษย์พี่คุณนะ ขอใช้ปัจจัยที่โยมศิษย์พี่คุณถวายมา ไปสั่งแอปเปิลไซเดอร์มาฉันสักหน่อย พอโยมศิษย์พี่คุณได้อ่านข้อความนั้นแล้วก็เขียนตอบมาว่า กราบขออภัยที่ไม่ได้สั่งแอปเปิลไซเดอร์ถวายพระอาจารย์นะเจ้าค่ะ อาตมาก็เขียนตอบว่า อย่าเลยโยมศิษย์พี่คุณ อย่าได้สั่งมาอีกนะ เพราะว่าปัจจัยของโยมศิษย์พี่คุณถวายมาก็ถือว่าถวายมาเรียบร้อยแล้ว อาตมาควรที่จะได้ใช้ปัจจัยของโยมศิษย์พี่คุณ เพื่อไปสั่งเอาแอปเปิลไซเดอร์ มาฉัน ให้ได้โยมศิษย์พี่คุณได้บุญได้กุศลจากปัจจัยจำนวนที่ถวายมา 2,000 บาทนั้น ทีนี้โยมศิษย์พี่คุณก็ไม่ยอมนะ อัธยาศัยไมตรีศรัทธาดีมากก็เลยสั่งแอปเปิลไซเดอร์2ขวดใหญ่นี้มาถวายเอาไว้ และบอกว่าที่เห็นอยู่ในภาพที่พระอาจารย์สั่งมาน่าจะเป็นของไม่จริง น่าจะเป็น ของไม่แท้ ที่สั่งนี้น่าจะเป็นของแท้มากกว่าพระอาจารย์ลองฉันเปรียบเทียบกันดูนะ ส่วน น้ำดื่มคลอโรฟิลนี้เป็นของ โยมเก๋กนกวันนะ ฉันก่อนที่จะมาแสดงธรรมป้องกันเสียงแห้ง ให้โยมเก๋กนกวันผู้ถวายน้ำดื่มคลอโรฟิลนี้ มาเป็นประจำ ให้ได้ปลาบปลื้มใจด้วยที่พระอาจารย์ก็ได้ฉลองศรัทธาก่อนที่จะมาพูดมาแสดงธรรม มีคำพูดที่พระรูปหนึ่งกล่าวไว้ในช่วงเวลานี้ ที่การเมืองอุณหภูมิแห่งการเมือง ค่อนข้างจะระอุพุ่งขึ้นไปสูงเลย ว่า อาตมาในฐานะที่เป็นพระ ก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ไม่ควรที่จะไปเลือกข้างใดข้างหนึ่ง ในความเป็นพระนี้ก็ควรที่จะวางตนเป็นกลางมากกว่า คำพูดนี้ก็ดีเช่นเดียวกัน พระเราก็ไม่ควรที่จะยุ่งกันกับการเมืองอยู่แล้ว เพราะการเมืองก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือเปล่า ชอบที่จะแบ่งเค้กกัน ถ้าแบ่งเค้กตัดเค้กให้ไม่ลงตัว เรียกว่าผลประโยชน์ไม่ลงกันเนี่ย ก็เกิดภัยอันตรายขึ้นมาในภายหลังได้ ดังที่ปรากฏเห็นในช่วงเวลานี้นี่แหละ นั่นก็คือเรื่องของผลประโยชน์ไม่ลงตัวกัน ก็ถึงกับหักหลังกันได้เลยทีเดียว แต่ถามว่าถ้าการเมืองไม่ว่าข้างใดก็ตาม เป็นไปได้โดยไม่ชอบธรรม ผิดทำนองคลองธรรม ถามว่าพระเนี่ยก็ยังที่จะวางตัวเป็นกลาง ไม่พูดถึง ไม่ชี้แจงแสดงธรรมอะไร หรือเปล่า คำตอบก็คือ พระ ก็ควรที่จะชี้แจงแสดงธรรมอะไรบางอย่างบ้าง พระนั้นควรที่จะเลือกข้าง ข้างนั้น คือข้างไหน ก็คือข้างธรรม ข้างที่เป็นไปโดยชอบธรรม พระก็ควรที่จะเลือกข้างนั้น แล้วก็ปฏิเสธข้างที่เป็นไปโดยไม่ชอบธรรม ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม พระเราถือว่าเป็นตัวแทนของศีลธรรมและจริยธรรมอยู่แล้ว ดังนั้นในทางใดที่เป็นไปไม่ถูกไม่ควรไม่ถูกต้องตามคำนองคลองธรรม ไม่ถูกศีลไม่ถูกธรรม พระก็ไม่เลือกที่จะเข้าไปทางข้างนั้น ข้างที่พระจะเลือกก็คือ ข้างที่เป็นธรรม ที่เป็นไปโดยชอบธรรม เรื่องถึงเรื่องหนึ่งได้พอยกเป็นตัวอย่าง ก็คือ สมัยที่พระเจ้ากัสสปะ ในประเทศศรีลังกา ได้ทำการปรงพระชนพระราชบิดาทำปิตุฆาตเสด็จขึ้นของราช และไปสร้างวิมานลอยฟ้าอยู่ที่สิคิริยา อาตมาก็ไปเห็นมาด้วยกับตา เมื่อพระเจ้ากัสสปะได้ทำการปรงพระชนพระราชบิดาเสด็จขึ้นของราชอย่างนั้นก็ถือว่า ทำผิดทำนองคลองธรรมเป็นอนันตริยกรรมเสียด้วยซ้ำ พระภิกษุสงฆ์ในประเทศศรีลังกาทั่วสังฆมณฑล ก็ทำการคว่ำบาตร พระเจ้า กัสสปะ ที่ปรงพระชนพระราชบิดาเสด็จขึ้นของราชในเวลานั้น คว่ำบาตรก็หมายถึงว่าไม่ทรงรับ ปัจจัยไทยธรรมการถวายทาน ของพระเจ้ากัสสปะเลย และถึงขนาดที่ว่า ไม่พูดไม่คุยไม่สนทนาด้วยเลย อันนี้ก็เป็นความชัดเจนของพระสงฆ์ในประเทศศรีลังกาว่า แม้แต่พระราชาที่ไม่ดำรงอยู่ในธรรม ที่ไม่เป็นไปโดยความชอบธรรมบริสุทธิ์ยุติธรรม พระสงฆ์ในประเทศศรีลังกานั้น ก็ไม่เอาด้วยไม่เข้าข้าง ไม่เลือกข้างนั้น แล้วก็ถึงกับปฏิเสธ คว่ำบาตรเลยทีเดียว ในช่วงเวลาที่ผ่านมา กลายเป็นว่าอาตมาภาพเนี่ยก็ไปขอแจมกับเหตุบ้านการเมือง ที่อุณหภูมิในขณะเวลานี้ก็ร้อนรุ่ขึ้นมา อย่างมาก สักหน่อยหนึ่งอยู่เหมือนกันโดยการแต่งกลอนกวี หลายคนก็อาจจะตำหนิมาทางอาตมาว่า ก็ในท่านปฏิญาณตนว่าเป็นพระกรรมฐานกลางกรุง พระกรรมฐานกลางกรุงก็เดินจงกรมทำกรรมฐานไปสิ ทำไมมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเขียนกลอนกวีโน่นนี่นั่น กระทบกระเทียบได้เล่า ก็ขอชี้แจงสักนิดหนึ่งว่า อาตมาภาพเนี่ยอยู่ในหลาย status คืออยู่ในหลายบทบาท ไม่ได้เป็นพระกรรมฐานกลางกรุงแต่เพียงอย่างเดียว ถ้าเรียกเป็นสำนวนหนึ่งก็เรียกได้ว่า all in one คือมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในตัวอาตมาภาพนี้ จากการที่แสดงให้เห็นถึงการแต่งกลอนกวีออกไปสื่อถึงเรื่องราวต่างๆเนี่ย ก็พอที่จะเรียกอาตมาว่าเป็น นักกวีได้หรือเปล่า ควรที่จะเรียกอาตมาภาพว่าเป็น อัฏฐกวี คือเป็นผู้ที่แต่งกวีไปในทางธรรม ชี้แจงแสดงธรรมอยู่ในตัวในบทกวีในระหว่างวรรคนั้น อาตมาก็แต่งกวีมาเป็นเวลายาวนานครบทั้งหมดนั่นแหละ กาบ กลอนโคลงฉัน หนังสือเล่มนี้ ก็เป็น กลอน8ทั้งหมด พร้อมกับความขยาย ในฐานะที่เป็นอรรถกวี คือกวีเนี่ยมีอยู่ หลายประเภท มีจินตกวี กวีที่จินตนาการแต่งเป็นบทกวีออกมา สุตตกวี กวีที่ได้สดับตรับฟังมาก็แต่งเป็นบทกวีออกมา ปฏิภาณกวี กวีที่มีปฏิภาณโวหารไหวพริบแต่งได้ในขณะนั้นทันที ก็แต่งออกมา และสุดท้ายก็เป็นอรรถกวี คือ นักกวีที่แต่งให้ได้เนื้อหาสาระมีข้ออรรถข้อธรรมอยู่ในนั้น สุตตกวีนี่เป็นกรมพระปรนุชิต จินตกวีนี่เป็นสุนทรภู่ ปฏิภาณกวีเป็นศรีปราชญ์ อรรถกวีน่าจะเป็นอาตมา ตอนนั้นก็เป็น พระยาดำรง อะไรแหละจำชื่อได้อยู่ ท่านเป็นอรรถกวีที่แต่งโคลงสี่สุภาพ โคลงโลกนิต ที่แต่งประพันธ์เป็นโคลงโลกนิต อย่างเช่นใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญอย่างเที่ยงแท้คือเงาติดตัวตรังตรึงแน่นอยู่นา มีแต่บาปบุญและขอเกื้อรักษา นาคีมีพิษเพียงสุริโยเลื้อยบ่ทำเดโชแช่มช้า ฤทธิ์น้อยหยิ่งยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธี บทกวีเมื่อสักครู่นี้ ในโลกล้วนอนิจจังเนี่ย มาจากลิลิตพระหลอ ก็เป็นอรรถกวีเป็นกวีที่มีเนื้อหาสาระธรรมะอยู่ใน นั้น อาตมาก็น่าจะอยู่ในฝ่ายนี้ คือเป็นอรรถกวี แต่อาตมาก็มองว่าการที่ได้มาแต่งกวีในช่วงเวลาเนี้ย ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ตนจะได้ลบข่มแห่งปัญญาบ้าง คือได้ใช้ความคิดนักกวีเนี่ย ถ้าเป็นนักกวีจริง จะสามารถถ่ายทอดได้ทุกเรื่องได้ทุกสถานการณ์โดยเฉพาะอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง ที่จะออกมาเป็นบทกวีได้ อาตมาก็อยู่ในฐานะเช่นนั้น คือเมื่อมีอะไร ขึ้นมาแล้วเป็นเหตุการณ์บ้านเมืองก็ตาม ก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นบทกวีที่มีธรรมะแทรกอยู่ในนั้นได้บ้าง อาตมาก็มองเป็นเรื่องรับคมปัญญาดังที่ว่าและมองเป็นเรื่องสนุก ในส่วนหนึ่งก็ว่าได้ เมื่อเกิดเหตุบ้านการเมืองแล้วพระอย่างอาตมาภาพนี้ แม้ปฏิญาณตนว่าเป็นพระกรรมฐานกลางกรุง ก็ไม่ล้าสมัย ยังทันสมัยทันต่อเหตุการณ์บ้านเมือง แล้วก็แทรกธรรมะให้ข้อคิดสติเตือนใจ ในบทกวีนั้นๆสักหน่อย ขอให้มองอาตมาภาพด้วยความเข้าใจอย่างนี้สักหน่อย ก็จะไม่มากล่าวโทษถึงอาตมาภาพ ว่าท่านมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองได้อย่างไร ความจริงในการเมืองพระก็ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวนะ แต่ก็ไปยุ่งเกี่ยวในฐานะที่ ให้ธรรมะให้ข้ออรรถข้อธรรมนั่นเอง ดังเช่นบทพุทธคาถาที่อาตมาภาพ ยกขึ้นไว้เป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้น ก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงการเมืองโดยเฉพาะนะ แต่ว่าตรัสอย่างมีหลักการ อย่างมีธรรมะ อย่างมีคติธรรม ที่แฝงอยู่ในพระดำรัสนั้น ที่ว่าเนสาสภายัตถะนะสันติสันโต สันโตนะเตเยนะวทันติธัมมัง ราคัญจะโทสันจะปหายะโมหัง ธัมมังวทันตาจะภวันติสันโต แปลมาเป็นความภาษาไทยว่า ที่ใดไม่มีสัตบุรุษที่นั้นไม่ชื่อว่าสภา คนเหล่าใดไม่กล่าวธรรม คนเหล่านั้นไม่ชื่อว่าสัตบุรุษ สัตบุรุษอละราคะโทสะโมหะกล่าวธรรมอยู่ อาตมาก็ได้ถอดความเป็นบทกวีออกมาว่า ที่ใดว่างร้างไร้สัตบุรุษ ผู้พิสุทธิ์กล่าวธรรมอันล้ำค่า ที่นั้นมองไม่เห็นเป็นสภา จะเสาะหาสาระใดย่อมไม่มี สัตบุรุษกล่าวธรรมชี้นำถูก เพียรเพาะปลูกสรรสร้างทางสุขี ละความโลภโกรธหลงคงความดี ตามวิถีแห่งปราชญ์องอาจจริง เห็นหรือไม่ว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เกิดวิกฤตต่างๆขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะอะไร น่าจะเป็นเพราะที่ นักการเมือง ผู้ที่มาเป็นนักปกครองเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ตั้งอยู่ในธรรมหรือเปล่า ไม่กล่าวตามธรรมไม่กล่าวตรงตามความเป็นจริงหรือเปล่า มันจึงเกิดเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นเพศภัยแบบนี้ขึ้นมาได้ อันนี้ก็น่าพิจารณา ในการก่อนอย่างเช่นอยู่ใน เมืองไผ่สาลี เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาที่เป็นภัย แม้เป็นภัยทางธรรมชาติ เช่นทุพพิกภัย ภัยคือข้าวยากหมากแพงภิกษาหาได้ยาก คนยากคนจนก็ถึงกับล้มตายกันเป็นเบือ อมนุษยภัย ภัยที่เกิดจากอมนุษย์ ที่กลัวเข้ามาในเมืองไผ่สาลี ด้วยกลิ่นซากศพของคนยากคนจน ที่ถูก ทิ้งเอาไว้ในที่นั้นคือเผาไม่ทัน และ อหิวาตกภัย ภัยที่เกิดขึ้นจากอหิวาตกโรค ชาวบ้านชาวเมืองก็มองไปที่พระราชา ผู้ปกครองแผ่นดินนั้นเลยว่า ถ้าพระราชาผู้ปกครองแผ่นดิน ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เพศภัยเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ในเวลาที่ผ่านมาของพระนครไผ่สาลีก็มีกษัตริย์ที่เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาปกครองประเทศ ถึง 7,707 พระองค์ ก็ไม่เคยที่จะเกิดภัยร้ายแรงเห็นป่านนี้มาก่อนเลย แต่ในรัชกาลปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าภัยทั้ง3ประการนี้ก็เกิดขึ้น อย่างน่าสะพรึงกลัว ก็จึงมองไปที่พระราชาองค์ปัจจุบันนั้นว่าพระองค์ ทรงตั้งอยู่ในธรรมปกครองในธรรมอยู่หรือเปล่า ทรงทศพิธราชธรรมหรือไม่ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณา พระราชาก็ถึงกับเรียกประชุมชาวพระนคร แล้วก็ตรัสบอกว่า ถ้าโทษของเรา ในความไม่ทรงไว้ซึ่งธรรมมีอยู่จริง ขอให้พวกท่านพากันตรวจดูด้วยเถิด ประชาชนชาวพระนครไผ่สาลีก็พากันตรวจดูประเพณีทุกอย่าง ไม่เห็นโทษอะไรของพระราชาเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่า ถ้าเกิดเพศอะไรขึ้นมาแม้แต่ภัยทางธรรมชาติ จะเป็นเพราะ ผู้ปกครองบ้านเมืองหรือเปล่า ถ้าอาตมามองในช่วงเวลานี้ ก็น่าจะใช่นะ เพราะถ้าหากว่าผู้ปกครอง ฝ่ายบริหารประเทศในเวลานี้ ตั้งอยู่ในธรรมกล่าวตามธรรม ตรงตามความเป็นจริง เพศภัย ที่เกิดขึ้น อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็เกิด การชุมนุมกันประท้วงตั้งม็อบกันขึ้นมาขนาดใหญ่ นี่ก็คือเพศภัยที่จะเกิดขึ้นแล้ว และคนที่ไป พูดไฮปาร์กอยู่บนเวทีนั่นก็ของขึ้น พูดคำหยาบคายกันมากมายเป็นผรุสวาจา ก็ทำให้อกุศลธรรมนั้นเจริญเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ขอให้มองอาตมาภาพด้วยความเข้าใจสักนิดหนึ่งว่า อาตมาภาพก็ต้องการที่จะลับคมแห่งปัญญา แต่กรองออกมาเกี่ยวข้องกับเหตุบ้านการเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้สักหน่อย แล้วก็แต่งให้อ่านขำๆด้วย อย่างเช่นกรณีของวุ้นเส้น ฮุนเซน ได้อ่านแล้วก็ขำๆกันอยู่ แต่ว่า สมณกิจของอาตมาภาพก็ไม่พลาดนะ คือ ยัง ทำการทบทวนธรรม ทำกรรมฐานเจริญภาวนา อยู่เอาไว้เสมอ ตอนนี้ก็ทบทวนธรรมมาได้อยู่6เรื่องแล้ว เรื่องที่7ก็จะเป็นเรื่อง พระอินทร์ถามพระพุทธเจ้าตอบ อยากจะให้อาจารย์สุพจน์ ศาสตราจารย์ทางวิทยาศาสตร์ ท่านนั้นได้รับฟังสักหน่อย ก็ไม่เสียการเสียงาน ของสมณกิจสมณธรรมของตนเลย ถ้าอาตมาภาพไปยุ่งเกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองแล้วแต่กลายเป็นว่า หลงลืม สมณกิจสมณธรรมของตน ทำให้เสียหายอันนี้ก็ควรแก่การตำหนิ ขออนุโมทนา แอปเปิลไซเดอร์ทั้งสองขวด ภัตตาหารเพลประจำวันอาทิตย์ ของคุณคามินมีผิวหอม วันนี้เป็นอาหารประเภทปลามา พระอาจารย์อาตมาขออนุโมทนา ด้วยมาคทีภาษาบาลียถาสัพพีดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรายโย สุขิติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายนามัทายนามันดายนาวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายสาติติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพระมจริยานุคาหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนัง นาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสตินวชตาจะภาสุวิหารโรจาติ เหลือเวลาอยู่อีก20นาทีก็พอดีฉันเพล ให้ได้เรียบร้อย